มาพูดถึงฝรั่งย้ายเข้าอยู่ไทยก่อนวัยเกษียณนะบวกกับวัยเกษียณข้อดีข้อต่างมันแตกต่างกันยังไงนะอันนี้เป็นข้อที่มาหยิบยกกันจากเรื่องราวฝรั่งที่เข้าไปอยู่สร้างปัญหาในขอนแก่นขับรถลากตู้ก็ได้มีข้อคิดมาถามไถ่กันนะฝรั่งที่ยังไม่เกษียณจะแพลนยังไงที่อยู่ให้รอด พี่ๆหลายๆคนออกความคิดเห็นดีมากนะฮะ การสร้างสรรหาริมทรัพย์มีบ้านให้เช่าเนาะก็จะมีเงินหมุนเวียนเพราะทุกคนจะใช้คำพูดว่าโอ้ถ้าสามีฉันมีเงิน6ล้าน10ล้านฉันอยู่เมืองไทยได้เดี๋ยวฉันไปต่อยอดที่เมืองไทยเองสามีอยู่ได้สบายในความรู้สึกแต่ทีนี้พอไปแล้วทำไม่ได้มันก็เกิดปัญหาชีวิตคนที่น่าสงสารหนักก็คือฝรั่งก็เหมือนเราอะหลอกล่อให้ผัวไปอยู่เมืองไทยก่อนกำหนดนะหรือพร้อมฝรั่งอยากไปเนาะแต่ถ้ามองวัยฝรั่งเกษียณอย่าคิดว่าฝรั่งทุกคนจะมีเงินเยอะเท่ากันบางคนไม่มีเงินก้อนเลยนะมีแค่เงินเกษียณแต่เงินเกษียณมันหมุนเวียนให้กินบางคนได้ 40,000 ไม่ต่ำอ่ะต้องใช้คำว่าไม่ต่ำกว่า 40,000 ขึ้นเนาะตีเป็นไทยนะคะแล้วแต่เงินขึ้นลง 40,000 50,000 สองผัวเมียกินอยู่ได้อย่างสบายไม่ทำอะไรก็อยู่ได้ในเมืองไทยนะคะคือหมุนเวียนกินเงินเกษียณจนสามีสิ้นเนาะแต่ ทีนี้มามองมุมที่ฝรั่งเข้าเมืองไทยก่อนเกษียณบางคนขายบ้านนะขายบ้านหยุดงาน ไปก่อนนะฝรั่งบางคนทำงาน 30-40 ปีอายุวัย60เนี่ยอ่ะฝรั่งคนนี้ตอนนี้อายุ60ถ้าย้อน6ปีแกก็ไปตั้งแต่54นะอายุ54นี้เงินเดือนไม่ได้แน่นอน ถามว่าเขาทำมาสะสมได้ไหมพออายุ65หรือ67เขาก็ได้รับของเขาแต่จะไม่ได้รับเต็มเพราะเขาหยุดเกษียณก่อนกำหนดไปอยู่เมืองไทยหอบเงินสดไป เพื่อสร้างฐานะเนาะเมียบอกเปิดร้านอาหารหมุนเวียนเธอก็อยู่ได้สบายเมืองไทยหาเงินได้ถูกไหมแต่ต่อยอดไม่ได้6ปีละลายหายหมดเกิดปัญหาชีวิตนะคะจะวางแผนกันยังไงอันนี้มามีคอมเมนต์นี้ถูกใจมากๆเลยนะคะความคิดของพี่นะน้องจ๋าพี่วางแผนไว้ว่า ตอนพี่อยู่เมืองนอกกันแล้วเนาะก่อนจะกลับเมืองไทยทำซูเปอร์มาร์เก็ตทำสวนทุเรียนนะคะตัดทิ้ง ไปไม่ได้ผลตายหมดปลูกผักกินไม่ต้องซื้อยอมรับว่าร้านค้าที่ขึ้นมามากก็เยอะนะคะเซเว่นเจดีที่ร้านของดีดีทำเลที่ร้านของพี่อยู่ทำเลข้างนอกยอมรับว่าขายดีทุกอย่างกำไรไม่ได้มากแต่หักค่าน้ำค่าไฟนะคะรายเดือนยังมีเหลือได้ใช้สามีพี่ ไม่ได้เอาเงินเกษียณออกมาใช้บ้านพี่ออสเตรเลียเขาเช่าเป็นเงินเก็บอยู่ไทยเราไม่ได้เป็นมาดามหรอกเป็นนางแจ๋วเป็นคนสวนเรื่องเที่ยวไม่มีเลยเพราะไม่มีเวลาจริงๆอันนี้คือเรื่องราวของพี่นะฮะอันนี้คือแผน ถ้าเปิดร้านค้าอยู่ทำเลดี หมุนเวียนพอดีอยู่ตัวก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะมันก็อยู่การ save และการวางแผนชีวิตของแต่ละคนเนาะอ่ะมาดูคอมเมนต์นี้ต่อฉันอยู่สวิตเซอร์แลนด์มา52ปีค่ะนะฉันแต่งงาน ตั้งแต่อายุ22ตอนนี้ อายุ73ยายจ๋าขออนุญาตเรียกคุณแม่เนาะทำงานที่สวิตมา42ปีโอ้บอกเลยคุณแม่ทำงานเทียบเท่าเกือบเท่าฝรั่งเลยนะเพราะอายุการทำงานของฝรั่ง45ปี42ปีนี่ ถือว่าซูเปอร์นะสำหรับคนไทยในต่างแดนแต่ว่าต้องมาดองการสภาพการเริ่มต้นชีวิตในต่างแดนตั้งแต่อายุ22นะคะ และได้ออก ก่อนเกษียณ งานตอน58ปีเพราะสามีของดิฉันเขาออกจากงานก่อนเวลานะคะเขาเกษียณ63ปีค่ะเราก็กลับเมืองไทย มาอยู่เมืองไทย7เดือนเนาะอยู่ สวิตเซอร์แลนด์5เดือนตอนนี้ดิฉันอยู่สวิตก็ได้ช่วยเหลือนะตอนที่อยู่สวิตก็ได้ช่วยเหลือทำพี่น้องทุกคนเพราะฉันทำงานมีเงินเป็นของตัวเองก็ช่วยได้พอดีเกษียณมาอยู่เมืองไทยนะนอกจากพี่น้องแล้วก็ยังมีลูกหลานหลานๆอีกแถมยังมีหลานอีกที่จะมาขอความช่วยเหลือฉันจึงบอกตอนนี้ฉันเกษียณแล้วนะไม่มีเงินที่จะให้ใครแล้วนอกจากไว้ใช้สำหรับตัวฉันเองและสามีของฉันมีบ้านหลังหนึ่งที่ปลูกไว้ในกรุงเทพเมื่อก่อนก็ให้พี่และหลานมาอยู่แม่ของดิฉันก็อยู่บ้าน อีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของเขาเองเราก็ได้แต่ส่งเงินให้เขาใช้ต่อมาพี่สาวและแม่ก็สิ้นไปหมดแล้วฉันปลดเกษียณนะ มาก็ได้มาอยู่บ้านของตัวเองส่วนหลานๆเขามาหาก็มีแต่ปัญหาเรื่องเงินทางนั้นฉันบอกเลยว่า เคยช่วยมามากแล้วตอนนี้ไม่มีให้ใครหรอกนะอยู่เมืองไทยต้องใจแข็งนะคะถ้าไม่ใจแข็งต่อให้มีเป็นร้อยล้านพันล้านก็หมดเนาะ แก่เรา แก่แล้วนะไม่ต้องคิดที่จะมาสร้างหรือทำอะไรอีกแล้วค่ะและไม่ต้องคิดที่จะขนเงินมาในประเทศไทยเพราะมันเอากลับยากจะใช้จ่ายเท่าไหร่ก็โอนมาแค่ใช้นะคะนี่คนอยู่ระหว่างสองประเทศเนาะได้คำแนะนำดีๆเลยนะคะเป็นสิ่งที่ดีแล้วมาคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกใจมากเนาะ สำหรับวัยเกษียณข้อดีของวัยเกษียณนะขอแนะนำในทาง นะคะอยู่แบบบ้านบ้านจ้าทำสวนขุดร่องเนาะปลูกผักเลี้ยงไก่นะคะผักไว้กินไว้ขายมีเงินใช้จ่าย ในหมู่บ้านเก็บดอก กินทุกเดือนสามีอยู่ไทยบ่มีเงินมาเลยจ้าได้แค่เงินบำนาญและเงินเดือนละ 40,000 บาทเหลือจากหักค่าใช้จ่ายอยู่ได้แบบสบาย ว่าแต่ไม่รวยหรอกก็บ่ลำบากนะคะแต่ก็ไม่ลำบากเนาะอันเนี้ยคือเงินเกษียณที่วน2คน 40,000 ก็เนาะเราอยู่แบบเซฟ2คนนะคะอยู่แบบบ้านๆอยู่ได้อย่างสบายนะคะก็ต้องมองเลเวลของสามีตัวเองอ่ะพี่น้องคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ถ้ามามองเปรียบเทียบว่าเงินจะเป็น5ล้าน10ล้าน100ล้าน มีแต่ใช้ใช้ใช้ พี่น้องลูกหลาน นะ มีแต่ขอขอขอ และ ไม่มีเงินไหลเข้ามาเลยยังไงก็หมด ยังไงก็หมดนะนี่ก็คือเป็นข้อคิดจากที่ได้จากการ FC แนะนำเข้ามาเป็นข้อคิดที่ดีมากๆส่วนตัวพี่ถ้ามีเงิน10ล้านไม่ลำบากแน่นอนซื้อสวนยาง20ไร่พอกินและสวน ญาติพี่น้องก็ต้องตัดห้ามช่วยโดยเด็ดขาดไว้เกษียณอันนี้ถูกนะคะเพราะเราจะต้องดูจุดที่จะต้องมีรายได้ให้กับเราเนาะ ถ้าไม่มีเงินเกษียณหมุนเวียนนะคะแต่เอาตรงๆถ้าเรามีเงินเกษียณหมุนเวียนก็แค่กินแค่ใช้ นะอย่าลงทุนอะไรเลยแก่แล้วพักผ่อน ยายจ๋าคิดแบบนั้นเนาะพี่น้อยบอกว่าสมัยก่อนคิดอยากจะไปอยู่ไทยค่ะแต่ตอนนี้ไม่คิดละ แก่ลงทุกวัน70ขวบ <laughs> ปัจจุบันน่ามีเงินฝากกินดอกดีกว่าแต่ละเดือนก็ได้ดอกเบี้ยค่ะตอนคิด แต่ละคนเนาะความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะขอให้ทุกคนโชคดีแหม่เงิน10ล้านซื้อที่สัก5ไร่แถวจังหวัดต่างจังหวัดทำไร่ทำนาสวนผสมตามแนวพ่อหลวงยังไงก็รอดนะคะ เนาะ ทำไร่ทำนาลงทุนไปยามขายไม่ค่อยได้ต้องพินิจพิจารณาต้องมีเงินหมุนเวียนกินอันนี้ยายจ๋าเห็นหลายคนแล้วนะคะกับการที่ไปทำไร่นาสวนผสม พืชพันธุ์กว่าจะได้หลายคนบอกว่าเลี้ยงปลาขายปลาเนาะ ปลูกผักขายผัก นะแล้วทีเนี้ยแรงเราอะยายวัยเกษียณยามวัยเกษียณทำไม่ไหวทำไม่ได้ก็ไปไม่รอดนะทุกคน พินิจพิจารณามันก็เนาะแล้วแต่มุมมองความสามารถของแต่ละคนที่อยู่เมืองไทยนะถ้ามีเงิน10ล้านจะอยู่แบบพอเพียง ไร่สวนปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินเนาะปลูกบ้านเล็กๆใช่ คนเมืองไทยเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากค่ะ10ล้านอาจจะไม่ได้ถึง6ปีถ้าไม่มีเงินเกษียณ รายเดือนอยู่ยากอันนี้เห็นด้วยเลยนะคะคิดเห็นเป็นยังไงมาเสริมเติมด้วยขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะพี่ๆแม่ๆเราอยู่เมืองไทยนะคะที่มาเสริมมาเติมเนาะ